ติดตั้งกันเสร็จนะครับที่โคราชนะครับชุดนี้นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับเบสสิบห้ากลางสิบสองเดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ
วันนี้จากใจทีมงานอีสานเฮดดีไรนะครับ ฝากพี่น้องไว้น้ำแดงแล้วกันเด้อ
โอเคนะครับวันนี้แม่ไม่ค่อยสบายนะครับเสียงถูกใจนะครับพี่โอเคขอบคุณครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเราด้วยนะครับวันนี้ติดตั้งที่อุดรนะครับเรียบร้อยนะครับเสร็จนะครับชุดสองคูณสองนะครับพี่เขาเพิ่ม power เข้าไปเยอะๆนะครับตัวนี้สามตัวแต่ชุดเนี้ยอ่าสิบห้าเบสกลางสิบสองนะครับเป็นอ่าไม้ particle ชุด หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย นะครับเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เฮียนะครับผม อ่าซื้อของผมต๋องนะครับกับพี่พจน์ยโสเป็นยังไงบ้างครับเฮียถูกใจนะครับ
นี่สั่งรอบสองแล้ว
<laughs> ขอบคุณครับ
อ่าที่แรกสั่งไปสี่คูณสอง
ครับ
รอบนี้สั่งอีกสี่คูณสองคิดดูแล้วกัน
ครับ โอเคขอบคุณครับ
ว่าชอบขนาดไหน
ครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเราด้วยนะครับฝากร้านเฮียเขาด้วยนะครับอยู่หลังโรงพยาบาลศูนย์อุดรนะมาอุดหนุนกันได้นะครับผมโอเคขอบคุณครับ
พี่ทุกคนนะครับวันนี้เรามาที่วัดเวียงน้อยนะครับตำบลแม่คะอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับว่าหลวงพ่อจะถูกใจแค่ไหนกับชุด หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย
ตั้งงานเสร็จนะครับที่วัดเวียงน้อยนะครับอำเภอฝางนะครับผมอันนี้เบสสามร้อยหกสิบองศานะครับลอยทั่วทิศทางนะครับ โอเคนะครับ
You are listening to You are listening to.